You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพบกับคุณหลิงนะครับวันนี้เรามีการพูดคุยกันใน1ประเด็นใหญ่นั่นก็คือเรื่องของทางภาครัฐเกี่ยวกับภาษีน้ำตาลนะครับแล้วก็เรื่องที่2นั่นก็คือเรื่องของการประชุมนักวิเคราะห์สำหรับตัวคาราบาวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้จริงๆมันมีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละนะครับว่าตอนนี้ทาง
ค่ะ
regulator ต่างๆทางบริษัทต่างๆเนี่ยพอเวลาเขา รายงานผลประกอบการแล้วเนี่ยเขาจะหมดช่วง blackout period เพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของหลายๆโบรกเกอร์ได้ละมีโรดโชว์ต่างๆครบหมดแล้วหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาก่อนงบออกเนี่ยบางทีเขาจะไม่สามารถพูดได้ในบางบริษัทนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะเห็นบางบริษัทเริ่มมีการโรดโชว์แล้วนะอย่างผมเห็นล่าสุดอิชิตันออกข่าวแรงเลย
อ่าใช่ อ๋อ
นะครับวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้พอเวลางบประกาศปุ๊บก็เริ่มออกได้หมดแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยในประเด็นนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงไปที่ตัวคาราบาวกันนะครับเชิญเลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะได้ก่อนได้นะคะก็คือในช่วงจริงๆสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าข่าวค่อนข้างเยอะมากเพราะหยุดปิดไป3วัน
อืม
สำหรับกลุ่มของ F&B เองก็มีออกไปเป็น2ข่าวหลักๆเลยนะคะหลักข่าวแรกก็คือจากของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของการนำส่วนต่างๆของกัญชากับกัญชงไปใส่ในส่วนประกอบอาหารได้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือมาจากกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
แปลว่ามันก็คือในส่วนของอาหารที่ไม่จำเป็นต้องขอเลขอย.เนี่ยสามารถนำส่วนเหล่านี้ของตัวกัญชงกัญชาเนี่ยไปใช้ได้
อืม
หลักๆเลยมี5ส่วนด้วยกัน1ก็คือส่วนของลำต้นกิ่งก้านใบ
ครับ
เส้นใยราก พวกนี้ก็คือเอามาใส่ผสมในส่วนของอาหารได้เราก็จะเห็นว่าจริงๆประเด็นที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมามันจะมีร้านอาหารที่เอาส่วนเหล่านี้ไปใส่ในอาหารของตัวเองก็จะมีคนถามว่าเอ๊ะมันถูกกฎหมายแล้วหรอทำไมถึงใส่ได้มันปลอดภัยแล้วหรอทางอันนี้ก็คือออกมาให้เห็นว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
มันปลอดภัยแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยอนุญาตให้ใส่ได้แล้วรวมทั้งตัวของสาร
ครับ
CBD เองถ้าสกัดจากแหล่งที่ถูกกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกัญชงกัญชาได้หมดเลยสามารถที่จะใส่ลงมาในปริมาณของ
อืม
THC ที่ไม่เกิน 0.2% แล้วก็รวมทั้งตัวของเมล็ดกัญชงและน้ำมันกัญชงด้วย
ครับ อืม นี่ผมแชร์กับคุณฟัง
หลักๆประมาณนี้
THC เนี่ยทุกคนได้ยินหมดเลยเนี่ย THC ขอคนอ่านบ้างคนอาจจะรู้แล้วนะจริงๆมันย่อมาจากอะไรครับคุณหลิง
เตรตะ ไฮโด
Hydrocarbinol
ใช่ไฮโดรคาร์บินอลจริงๆทั้งสองตัวนี้ไม่ว่า
อืม
THC หรือว่า CBD เนี่ยคนก็จะไม่ค่อยรู้จักชื่อเต็มมันว่าเป็นเท่าไหร่ชื่อมันยาวมาก
อืม อืม
ต่อให้อ่านกี่ครั้งก็จำไม่ได้ต้องกลับมาอ่านใหม่อยู่ดีตัวของ
อืม
CBD เองก็คือ cannabidol เนี่ยประมาณนี้ซึ่ง
เออ เออ
อันนี้มันให้เห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยอนุญาตแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เรามองว่าอย.ยังไงก็น่าจะอนุญาตแล้วก็อาจจะเร็วกว่าที่เราคาดไว้ว่าประมาณสัก 2-3 เดือนด้วย
อืมอ๋อนี่คือเร็วกว่าค่าแล้ว
ก็ ก็
อืม
ออกคือของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็คือออกมาแล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าอย.เองเนี่ยน่าจะออกมาเร็วกว่าที่เราคาดเอาไว้แล้วก็
อืม อืม
มันจะมีกฎย่อยๆเอาว่าประมาณว่าในห่อหนึ่งปริมาณเท่านี้กรัมของขนมเนี่ยมันจะใส่ไอสารตัวนี้ได้ปริมาณเท่าไหร่มันก็คงทยอยออกมาเรื่อยๆเพื่อให้ชัดเจนขึ้นแล้วแต่ละคนจะได้ไปขอถูกว่าไอ้ตัวเองจะใส่เท่าไหร่ได้
ครับ อืม ครับ อ่า
ค่ะ
ซึ่งจริงๆผมจะบอกนักลงทุนนะครับว่าบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เขา พอทราบมาอยู่แล้วคือหลายคนจะบอกว่าเขาไม่เคยปลูกมันไม่ใช่นะผมต้องบอกว่าหลายคนน่ะส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาเคยปลูกอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็สามารถปลูกกับมหาวิทยาลัยได้แต่เป็นแบบ
ใช่ ใช่
non commercial เพื่อไปเรียนรู้ know how มาก่อนเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าบ้านเราไม่มี
ถูกค่ะ
know how สำหรับเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับเขามี know how มาพอสมควรแล้วนะครับก็หลายๆประเด็นอาจจะเร็วกว่าที่หลายคนประเมินไว้ด้วย
ใช่ ใช่จริงๆเราประเมินเอาประเด็นเรื่องของการใส่ในเครื่องดื่มเนี่ยน่าจะเป็นต้นปี
นะครับ อ่า
2022
ครับ
ซึ่งจากการประชุมนักวิเคราะห์ในหลายๆตัวที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะเร็วกว่าที่เราคาดอาจจะเข้ามาไตรมาส
อืม
3 หรือไตรมาส 4 ได้เลยสำหรับเรื่องของ CBD
อ่าโอเคครับซึ่งเราก็จะเห็น
ค่ะอันนี้คือประเด็นแรก
product ใหม่ๆได้
ค่ะ
อ่ะประเด็นที่2ครับภาษีน้ำตาลครับ
ค่ะประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของภาษีน้ำตาล
อืม
ก็ทางสรรพสามิตเองก็ออกมาบอกว่าตัวของภาษีน้ำตาลเองเนี่ยน่าจะมีการเลื่อนไป
อืม
ถ้าดูตามตารางเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการใช้เฟส1เฟส2ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถึงขั้นที่จะแบบปรับในช่วงของเฟส3ที่จะเริ่มวันที่1ตุลาคมปีนี้
ครับ อืม อืม
ก็จะถูกปรับขึ้นอีก1ขั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลายบริษัทไม่อยากเสีย
ครับ
step up จากเดิมเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเสียอยู่ประมาณสัก 0.3 บาทต่อลิตรกับ1บาทต่อลิตรแล้วแต่บริษัท
อืม อืม
ก็ถ้าเกิดว่าไม่ปรับอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเสีย1บาทกับ3บาทแทน
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายบริษัทก็คือเตรียมปรับสูตรและเรียบร้อยแต่ปรากฏว่าทางสรรพสามิตเองเนี่ยก็เห็นว่าโควิดก็โดนมาแล้ว
อืม ช่วยหน่อย
Impact ช่วยหน่อยก็เลื่อนออกไปแต่ยังไม่บอกไทม์ไลน์ว่าถูกเลื่อนออกไปเป็นเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองมันก็มองดูเป็น positive เหมือนกันสำหรับหลายบริษัทว่าเอ๊ะเราก็อาจจะไม่ต้องรีบปรับสูตรเร็วเพราะว่าคนอาจจะไม่คุ้นชินเดี๋ยวน้ำตาลลดลงแล้วมันหวานน้อยลงคนจะกินน้อยลงหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันเป็นการเลื่อนออกไปทำให้เป็นผลบวกกับกลุ่มของ F&B เหมือนกันค่ะ
โอเคครับนั่นก็คือในฝั่งของภาพใหญ่ก่อนว่าวันนี้มันจะมีประเด็น 2-3 ประเด็นนี้นะครับอ่ะลงมาที่เรื่องของตัวคาราบาวบ้างครับคุณหลิง
ค่ะสำหรับตัวของคาราบาวเมื่อวัน พฤหัสก็มีประชุมนักวิเคราะห์โทนก็ออกไปค่อนข้างเป็นบวกเล็กน้อยนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าจริงๆโทน
เดี๋ยวก่อนเอาประเด็นบวกผมขอถามประเด็นลบก่อน <laughs> คือประเด็นลบที่เราคุยกันไว้นะครับว่ากัมพูชาเนี่ยจบหรือยังและฟื้นหรือยังและ2เลยเนี่ยพม่าเนี่ยเป็นยังไงและ3เลยเนี่ยและตัวในประเทศไทยเองเนี่ยเป็นยังไงครับอ่ะเอากัมพูชาก่อน
ค่ะกัมพูชาก่อนกัมพูชา ภาพบริษัทมองคล้ายๆเราก็คือ rebound ใน
อืม
quarter หนึ่งแต่ระดับเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะกลับมาที่เดิมเลยหรือเปล่า
อา ครับ อืม
เพราะว่าก็โดนน้ำท่วมไปแต่ที่แน่ๆก็คือมองว่าตอน
อืม
quarter 4เนี่ยเป็น bottom แล้วสำหรับตัวของรายได้ต่างประเทศ
ต่างประเทศโอเค
ใช่
อืม
ซึ่งรายได้ต่างประเทศเองเนี่ยนอกจากกัมพูชาที่ rebound ขึ้นมาแล้วยังมีจีนด้วย จีนใน quarter 4เนี่ยต่ำมาก คือปกติธรรมเนียมของประเทศจีนก็คือเขาจะไม่เก็บสต็อกข้ามไปช่วงตรุษจีน
อืม
เขาก็จะ lean สต็อกให้ได้มากสุดก่อน
อืม อืม
เพราะฉะนั้น quarter 1เนี่ยก็จะเป็นการสั่งสต็อกกลับมาใหม่ เพราะฉะนั้น quarter 1น่าจะยอดจากจีนเนี่ยกลับมาได้ค่อนข้างเยอะ บริษัทเองก็ตั้งเป้าโตเยอะเหมือนกันโตเป็น 100%ซึ่งเราก็ทำไม่ถึงนะคะ
ครับ อืม อืม
ค่ะ อันนี้คือประเด็นแรกสำหรับเรื่องของกัมพูชาถ้าเกิดว่าฝั่งของพม่าจริงๆ
โอเค อืม
บริษัทยังไม่ค่อยเห็น
อา
ผลกระทบหรือว่ายังไม่ได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจน อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเพื่อดูว่ามันกระทบขนาดไหนแต่
ครับ อืม
ถ้าเกิดทางเราคาดเอาไว้ที่เราเคยบอกก็คือถ้าเกิดหนักๆเลยหายไปทั้ง quarter มันก็คงกระทบประมาณสัก 3%ค่ะ
ครับ
ก็ limit อยู่
โอเค อะเรามาถึงโทนบวกบ้าง
ค่ะ โทนบวกเลยเนี่ย ก่อนถึงโทนบวกเดี๋ยวขอเพิ่ม <laughs> พูดโทนลบเพิ่มอีกนิดนึง ก็เมื่อกี้ภาษีน้ำตาลเป็นส่วนหนึ่งที่ตอนแรกอยู่ในโทนลบ
อา อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่า มีการให้ปรับเพิ่มขั้นเลย บริษัทก็ต้องปรับสูตร ถ้าปรับสูตรไม่ทันก็ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นก็กระทบในแง่ของ
อืม ครับ
margin ที่จะอาจจะโดนกดดัน
อืม
แล้วก็ประเด็นที่อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นลบก็คือในเรื่องของราคาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของราคาอลูมิเนียมหรือว่าราคาน้ำตาลเอง
ครับ อืม
ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น มันก็ในต้นทุนของ raw mat เนี่ยอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งโดยรวมทั้งหมดเนี่ยบริษัทก็อยู่ระหว่างการปรับสูตร ถ้าเกิดว่าปรับสูตรได้แบบขั้นแบบ aggressive เลยเนี่ยบริษัทมองว่ามันจะทำให้ตัว gross profit margin ของเขาเองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
อืมโอเคแต่ว่านี้ต้องบอกว่ารอดูก่อนนะรอดูก่อนว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับอะต่อเลยครับ
ใช่ ค่ะ ส่วนประเด็นบวกเนี่ยในเรื่องของตัวบริษัทเองก็ หนึ่งเลยก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่า
อืม
รายได้ต่างประเทศน่าจะถึงจุด bottom ไปแล้ว
ครับ
2 ก็คือตัวของ Woody c l o c ก็ตั้งเป้าปีนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็น 100 ล้านขวดจากปีที่แล้วที่ขายได้อยู่
อืม
300 ล้านขวด
ครับ
ไป 30 ล้านขวด ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
อืม
ก็ใกล้เคียงกับที่เราประมาณการไว้ประมาณ 90 ล้านขวด
ครับ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของหลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็คือเราเวลาเราดูการเติบโตของบริษัทเราก็จะดูว่ามีproduct ใหม่ออกไหม
อืม
ซึ่งรอบนี้เองทางคาราบาวก็มีชงมาประมาณ
ครับ
3 ตัวด้วยกันอย่างต่ำๆเลยที่จะได้เห็นในปีนี้
อืม
1 ก็คือตัวของน้ำวิตามิน เรื่องของ functional drink ที่เขานอกจาก Woody แล้วเนี่ยอาจจะมีตัวอื่นๆออกมาเพิ่มอีก
ครับ
2 ก็คือตัวของ energy drink ที่ปัจจุบันมีคาราบาว 1 ตัว
อืม
รอบนี้ก็น่าจะเป็น energy drink ที่ ผสมอะไรเพิ่มเข้ามาเพื่อให้มันออกไปทาง functional drink ด้วย
ครับ
ก็จะเป็นตัวใหม่เหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็คือเป็นตัวน้ำดื่มผสมกัญชงว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อืม
ซึ่งความชัดเจนยังไม่มีว่าจะใส่อะไร
ครับ
ซึ่งหลักๆ คงใส่เป็นสาร CBD ลงในน้ำดื่มนั่นแหละค่ะ
อืม โอเค คุณหลิงผมแชร์นิดนึงคือตอนนี้ผมดูนะ
อืม
คือหลายๆบริษัทเนี่ยจะทำหมดเลยทั้งในตลาดนอกตลาดอาจจะเป็นคาราบาวโอสถสภาอิชิตันเซเป้หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นไทยเบฟนะครับไม่แน่ใจแล้วก็บริษัทอื่นๆด้วยเนี่ยคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันพอมันทำกันทุกคนเนี่ยคุณหลิงคิดว่าจุดแพ้จุดชนะเลยเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยฐานทุนเขาก็พร้อมหมดโน้ตฮาวมีหมดและใหญ่เหมือนกันหมดเนี่ยคือส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะต้องเป็นเรื่องของ
จริง อืม
first mover ถูกไหมครับ
ใช่
สองเลยเนี่ยยอมรับธุรกิจนี้ barrier to entry ต่ำเพราะฉะนั้นการแข่งขันทางด้านราคามันก็อาจจะแบบต้องมีกฎกันนิดนึงนะครับสามเลยเนี่ยผมมองว่าเป็นช่องทางของโลจิสติกใครมีโลจิสติกการเข้าถึง
อืม
ยี่ปัวซาปัวไม่ว่าจะเป็น hotel retail เนี่ยมันก็จะเข้าได้ดีกว่า
อ่าถูกค่ะ
แล้วก็4ยอมอันนี้สำคัญเลยก็คือเรื่องรสชาติคุณหญิงมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนทำกันหมดเลย
อืม อืม
มันจะกลายเป็นแบบสุดท้ายมันจะ fail ไปหมดเลยไหมหรือว่ามันจะสำเร็จเหมือนกันหมดเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเมื่อ10ปีที่แล้วเครื่องดื่มน้ำส้มที่เข้ามาอยู่ในขวด
อืม
packaging นะครับมันก็ได้รับความนิยมมาก
อืม
5ปีที่แล้วก็เป็นชาเขียวถูกไหม
อ่าใช่
แต่มันก็บางอันมันก็ยืนได้บางอันมันก็ยืนไม่ได้รอบนี้มันจะเป็นยังไงครับ
อืม ถูกค่ะก็หนึ่งเลยเมื่อกี้ที่คุณบอมบอกก็คือเรื่องของ first mover
อืม อืม
จริงๆณปัจจุบันเนี่ยมองว่าไทม์ไลน์ในการออกมาน่าจะใกล้เคียงกันมากในแต่ละเจ้า
โอเคใกล้เคียงกันหมดเลย
เออใช่เพราะว่าทุกคน
นี่ใครชิงออกก่อนได้นี่ดีนะ
ชิงใช่ชิงออกก่อนก็คือคนก็อาจจะอยากจะไปทดลองกันเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะได้ในส่วนของ volume ใช่ที่ตุ้มไปตอนแรกเลย
เออ อ่า เพนอัพ อืม
แล้วก็ส่วนในแง่ของรสชาติเองอันเนี้ยตัดสินยากแต่คิดว่าในระดับ top top อะรสชาติเขาน่าจะมีการลองทำออกมาแล้วแล้วรสชาติออกมาก็คือ มันก็คง ใช้ได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปรอเปรียบเทียบเวลามีออกมาหลายๆแบรนด์คนก็จะชอบไปกินหลายๆอย่างแล้วดูว่าสุดท้ายแล้วอันไหนอร่อยสุด
อืม ครับ อ่า
แล้วก็จริงๆมันมีกลิ่นของตัวเทอร์ปีนด้วยนะตัวของกัญชงที่ช่วยให้
อืม
relax ผ่อนคลายความเครียดเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งมันอาจจะมีอยู่ในเรื่องของกลิ่นด้วย
อืม ครับ
อืม
โอเคก็จะต้องลองดูกันมันเขา target กลุ่มไหนนะคุณหลิง
target กลุ่มไหนเราคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่ม healthy นะคะเป็นแบบ healthy drink
อื ม
แล้วก็ในกลุ่มของวัยทำงานเพราะว่าตัวกัญชงเองจริงๆตัวสรรพคุณหลักๆของมันเลยคือผ่อนคลายความเครียดคิดว่าในกลุ่มของคนทำงานเนี่ย
ครับ ครับ เครียด
ค่อนข้างเครียด
<laughs> ก็คือเดี๋ยวดูกันว่าเป็น target ของ blue collar หรือ white collar ด้วยนะครับอ่ะอันนี้คือแชร์ในหลายๆมุมให้เห็นแล้วกันนะครับทั้งมุมมองบวกมุมมองลบของแต่ละอย่างกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณหลิงมาก
อืมใช่